สี่
อืม
เฮ็ดอะไรเนาะพ่อนี่
เฮ็ดยำครับ
มีถาทีมงาน
อ่าทำ
แม่น
บุญปากเฮาครับอีพ่อเป็นบรมครูของ
ยำ
ครับ
วงการหมอลำเฮาเพิ่นเตรียมอาหารเที่ยงให้ทางพ่อกานต์ชัยพร้อมทีมงาน
อันนี้ยำครับ น้ำยำ
ใส่อะไรนะพ่อ
น้ำปลาร้าตราวีระพงษ์ครับ
โอ
ของแท้เลย
้น้ำปลาร้าตาวีระพงษ์
ครับ ก็สิปรุงจั่งซี้ก่อน ปรุงใส่น้ำเชื่อมแล้วก็อ่าน้ำบักนาวครับ
เมนูยำหยังก่อนไข่เค็มบ่
ยำไข่เค็ม ยำปลาแซลมอน ยำอิหยังก็แล้วแต่ ยำกุ้งสดครับ ยำ อ่า ปลาหมึกจั่งซี้ เราเฮ็ดน้ำยำไว้นี่คือสูตรเดียวเลยจั่งซี้นะ
ครับ
สูตรของร้านของวีระพงษ์แต่ก่อนก็สิสูตรนี้แซ่บเดะ
อีพ่อเปิดร้านอีพ่อเปิดร้านอาหารครับ
พ่อมีร้าน อาหาร
ว่า
อยู่นั้น
อื
แม่นครับ
น่ะอยู่บ้าน
มบัดที่นี่เมื่อไป
ทางเรา
meeting พอดีผมบ่สำบายเพิ่งออกจากโรงพยาบาลพาเสร็จติงบัดที่นี่ว่าแต่ได้มีเวลาคุยกัน ถามน้องแอดมินว่าขนลุกมารอบนึงเห็นว่าเมื่อไป meeting กลับมาแล้ว คนติดตามเพิ่มเท่าไหร่ก็ YouTube
อุ้ยบักหลายเลยปืดปืดปืด
เท่าไหร่
สามสี่พันครับ
ขึ้นเนาะ เกือบสี่สี่พันอ่ะ
สี่พันครับพ่อ
เผลอ
ครับ เร็วมากๆเลยอันพลังอย่างสุดยอดของเพิ่นอีหลีเพิ่นดันพ่อวีแบบ เพิ่นก็อยากให้พ่อวีเฮ็ดอันนั้นนี่นี่เพิ่นบอกมาเบิดเด้เพิ่นแนะนำมาเบิด
ๆครับ
อ๋อ
ครับ
เฮาก็เอิ้นว่ามีพลังแหม
ครับ
ค่ะ
พอเพิ่นส่งเสริมขึ้นมาเฮาก็เออเอออะแต่ว่าก็ตกใจว่าเฮาเฮ็ดแล้วสิมีคนเบิ่งเฮาบ่เฮาเฮ็ดแล้วจั่งเพลงจั่งซี้เพิ่นก็ให้พ่อวีอัด
อา
อัดแล้วเพิ่นจะช่วยโปรโมต
ครับ
เฮาก็ดีใจเด้อเนาะเพิ่นว่าซั้นเนาะ
ครับ
เฮาก็สิมีแบบว่าผู้ส่งเสริมผู้สนับสนุน
ร้าน
อืมเป็นไงก็พ่ออันตอนที่น้องย่างมาหา
ผูกแขนนั่น
เอ้าเพิ่นบ่คือหมู่เดะเพิ่นเป็นคนบ่คือหมู่แต่ปานใดเพิ่นก็เป็นจั่งซั้นนี่ธรรมดาเนาะ
อืม
แต่เว้าก็สิว่าอวยเลา
อืม
อันคนนี่ด้วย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 ความเป็นมนุษย์น่ะ
จ้า
ด้วยความเป็นคนน่ะแหม
เออ
คันบ่ทันมีเอิ้นว่าบ่ทันมีชื่อมีเสียงหรือว่าเป็นไทบ้านธรรมดานี่บางคนก็สิอ่อนน้อมถ่อมตนแบบอ่อนรับคาบหญ้าจบเจือนี่ล่ะ แต่ว่าคันคนมีศักยภาพหรือว่าโดดเด่นขึ้นมาได้จากจากพื้นเก่าเนี่ยพื้นเก่าที่เคยอยู่เนี่ยก็โดดเด่นขึ้นมาอยู่จั่งซี้มันสิหลงเจ้าของ
อืม
ตามตามตามของเอิ้นว่ามนุษย์ซะส่วนมากเดะสิเป็นประมาณนั้นก็เลยเห็นนางอันนี้เป็นแบบบ่ลืมรากเหง้าบ่ลืมเจ้าของซี้นะเอิ้นคือจั่งพ่อนี่พ่ออยู่คนว่าให้เด้อั่นพ่อมักเมียเขาดังพ่อบ่แต่งตัวเขาเจ้าก็ว่าให้เอ้าอันนี้พ่อวีระพงษ์เอ้าใส่กางเกงขาสั้นใส่รองเท้าแตะเขาเจ้าก็ว่าให้ก็แล้วแต่ว่าตัวตนของเรา
ครับ
แบบอยู่จั่งซั้น
อืม
แต่มันมันมันไม่มันโอเคไหมมันก็ไม่โอเคดอกแต่ว่าพ่อบ่ค่อยแต่งตัวตัวพ่อบัดนี้พอมาเห็นนางอันนี้ก็เลยคิดพ้อเจ้าของว่าเอ้ยเราเราเราบ่ลืม
ครับ
พ่อจะพออืม
เจ้าของ ว่านี่
มาแบบใดกับแบบนั้นบ่พ่อ
แบบใดก็แบบนั้นแบบที่นี่คันเราเห็นเฮาปึ๊บเนี่ยเราสิคอยเคลียร์มาแล้วก็สินั่งแล้วก็สิบ่ว่าดี
พื้นเป็นจั่งใดก็มื้อนั้น
โต๊ะก็มีปืนก็เปียกๆนั่นแต่ยังนั่งลงอยู่มื้อคืนน่ะ
น้ำ น้ำบักหลายว่าติ
เออ
น้ำก็บักหลายแล้วก้อนๆก็เป็นจั่งซั้น
เออ ครับ
ก็จับสังเกตว่าเอ๊ะก็ได้ว่าเลาอั่น เป็นหยังต้องให้มันผู้หนึ่งก็ต้องนั่งเก้าอี้แม่นบ่
จ้าเพราะ
หลายๆคนเขามาเขาก็นั่งเก้าอี้เบิดเพราะมันจื้นน่ะ
แม่น
บัดนี้เราก็ด้วยความเป็นเป็นตัวเราเราก็จะนั่งเปียเปียลง
ย้อนสิ่งขึ้นว่าติ
ย้อนขึ้นขึ้นแล้วก็หวัดดี ก็เลยโอ้ยเนาะอย่างไรว่าอยากให้คนแบบเป็นต้นแบบ
อ่า
ได้บอกทีนึงอะเด้ว่าควรจะเป็นต้นแบบเพราะว่าศิลปิน
อ๋ออ๋อ
ดีใจนะบอสโจเพิ่นว่าเพิ่นได้เพชรเม็ดงาม
อ่า
เพิ่นได้ทองคำ อ่าที่มี อ่าคุณค่าที่มีแสงเจิดจ้า เนาะอย่าได้จักสิบคนนี่แบบนี้
ครับ
เพื่อสิดีให้ว่าแม่นว่าของเจ้าของบ่ดีเลย
ดี
ของเจ้าของก็ดีเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่า พอไปเห็นคนนี้เขาทำไมเขาดังแบบของเขายังมาถ้าดังซ้ำเพิ่นนั่นสิแม่
อ่า
แต่ก็ดีไหมก็ดีเลยแต่ว่าถ้าดังซ้ำนี่แล้วของเขาสิเป็นคือเพิ่นบ่จังซี่นะ
ครับ อ่า ถือว่าเป็นต้นแบบเป็นต้นอย่าง
แม่นแม่น
เนาะ เอาถือว่ามื้อนี้ เราสิได้มากินข้าวเที่ยงเพิ่น
ครับ
มื้อสองมื้อหั่นเพิ่นมื้อน้อยๆเพิ่นเฮ็ดทุ่งตัวพ่อทุ่งบ้านเฮานี่แหม่ทุ่งอีสาน
นั่น
อีหลามีเพิ่น
เออ
เพิ่นเฮ็ดกฐินตัวสามสิบตุลาเนี่ยเพิ่น
บ่
เพิ่นทำกฐินที่บ้านเนี่ยแล้วก็สาวน้อยงั้นจัดสามปีต่อเนื่องปีนี้ปีที่
พ่อต้อง
บ้า
สองถ้ามีเวลาหาพ่อไปแสดง
พ่อต้องได้ไปละ
ครับครับครับวันวันที่เท่าไหร่ก่อน
ทางพุ่น สามสิบทีมซุ่มผมกับไปพ่อการใช้เมื่อไปเอาบุญของเพิ่นทุกปีครับ
สามสิบตุลา
โอ
กฐินกฐินบ้านของอุ๋งอิง
้ ของบ้านเพิ่นเลย
แม่เพื่อนเพื่อนอ่ะเพื่อนอุ๋งอิงอ่ะ
ครับ
ทำสามปีต่อเนื่องปีนี้เป็นปีที่สองครั้งที่สองแล้วก็ยามมื้อแรกก็สาวน้อยงั้น
โอ้ ทำเพื่อนเพิ่นเพิ่นทำบุญเพิ่นเลย
ครับเพิ่นเฮ็ดทุ่งเฮ็ดหยังเตรียม ก็เลยว่า วันที่ยี่สิบเอ็ดเพิ่นก็สิมาสาวน้อยงานแข่งเรือกระใสเฮานี่แหละ
ครับ
เอาอีพ่อเราเตรียม้
โอ
บรรยากาศเว้ายามใดก็น้ำตาสิไหลนะถ้าเว้าถึงลูกสาวหลาลูกสาวน้อยเพิ่น
แมนแมนครับ อ่อนซ่อน
บัดนี้มองอ่อนซ้อนคักอะนี่แหล้วได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันเฮาเที่ยวไปเที่ยวมา
ครับ
เว้าถึงแท้เฮาก็รู้จักกันมาโดนแล้วในพ่อเนาะบัดที่นี่
แมนครับ
มาแนบแน่นมีแนวคอนเทนต์มาเฮ็ดต่อกับแม่นอีหลาน้อยมาโยงใส่กันอีกแล้วกัน
ครับ อืมครับรอเบิ่งนะครับเด้อครับพ่อวี่สิไปเยี่ยมยามนะครับบ้านอุ้งอิงอยู่
ได้
ครับก็คุยกันกับอันพ่อการใช้เพิ่นอยู่ว่าอยากไป ครับหาเวลาว่างๆก็สิไปแวบ ไปเรียนบ้านเพิ่นไปยามบ้านเพิ่นดอกครับ
อ่า
อยากไปเห็นเห็นแต่อยู่ในรูปเนาะ
ครับผม
บ้านหลังบักยาว
ครับ นั่นแหละบ้านหลังบักใหญ่
ช่วงนี้เพิ่นยังเฮ็ดเป็นเหมือนคาเฟ่ร้านกาแฟร้านสำหรับรับ เอฟ ซี โดยตรงกำลังสร้างกำลังฉาบกำลังสวยงาม
อืม อื ม
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นอยู่หน้าบ้านพ่อแวบๆเดี๋ยวผมสิพา เอฟ ซี พี่น้องไปเบิ่งเห็นสะดุ้งใหญ่ไหมพ่อ
โอ้ตัวนั้นบ่ครับแมนมันสิเป็นคลองน้ำอยู่นั่น
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่ง
ปลาหลายตัวเขาเจ้าตึกสะดุ้งยามฟ้าฝนลง
อ่าอ่า เดี๋ยวสิไปต่อคลิปนี้
ครับครับ
อ่ะย่างไปเบิ่งเอาอีพ่อเราสิเตรียม
ครับ
กันมาจังหน่อยสิโทรหาพ่อกันใช่เดี๋ยวพาไปเบิ่งสะดุ้งกัน
ครับผมว่าฮอดใส่แล้วเนาะ
เราคือมาทางกันสะพานเทพ
จังว่างงมันเราหลงทางสิว่าจัง
งงมาก
กี่พี่เย็นแล้วพาไป สะพานเทพ
แต่มันก็พามาทางใกล้ที่สุดแหละ ทั้งทำแล้วก็ทั้งปอกไข่
พี่น้อง <laughs> ทั้งถ่ายคลิป
ทั้ง ทั้งถ่ายคลิปทั้งปอกไข่แต่ว่าก็ยังได้นะ
เนาะ จริงให้
พาดน้ำยำ
หอม หนูจะเอาสักสองแพ็คอยู่พ่อปลาร้า
ครับ
ไปให้แม่
เป็นบุญเมื่อไรก็ว่า
สะวันที่สิบเอ็ดตุลา
โอ้ตุลา พอเขาอยู่ไกลที่สุด
สิบเอ็ดตุลาพ่อเล่นกรุงเทพใช่ไหม
ไม่อากาศอำนวย
โอ้อากาศน้ำน้อยกว่าไป พี่ม้อย
เดี๋ยวไปยามเว้นล่ะ
พี่ม้อยมาก
บ่ยามมื้อแลงมันบ่ได้นะอาจจะไปแต่ยามเว้น
จ้ะ ไอ้ม้อยก็จะมาแต่สิบอกแล้วมาแต่เช้าอีกอะ เอาหนุ่ยเอารถรถแห่อ้ายแล้วก็เอาเวทีอ้ายเลย
เออ แม่น
จบเจือเลย
หมอลำเนี่ยไปที่นี่
หมอลำหมอลำอ้ายนั่นน่ะ
อืม
น้องอีหยังอ่ะ
ครับ หมอลำไทยเจ้าของพร้อม
ใช่หมอลำไทยเจ้าของจักอยู่ไส
น้องชาย น้องชายสิไปวะล่ะ
น้องชายจะไปบ่ล่ะ
เออ
น้องรัก
อันสมมุติว่า
โทรหาก็บ่รับสายเด้เดี๋ยวนี้
เขานอนทันตื่น
พระเอกก็ได้
ปาดแล้ว
โอ้อีกสามสิบนาที
อีกสามสิบนาทีฮอดบ่
อีกสามสิบบ่ อีกแปดนาที ครบแปด พาดพาเองพุ่นน่ะสุดยอดเฮ็ดเองบ่ให้ผู้ใดเฮ็ด
บ่ให้ผู้ใดเฮ็ดเด้อพี่น้องแต่ผักก็ยังต้องหั่นเอง
ได้ให้แต่ ได้ให้แต่ปอกไข่ให้ซื่อ
พักกับหั่นเองเด้อถามเขาเจ้าแล้ว
ผักก็หั่นเองไม่ให้ใครหั่น
อันนี้ก็แกะเองกุ้ง เหรอ
แม่นกุ้งก็แกะเอง
อืมเพราะว่าพ่อเป็นคนละเอียด
ครับ
ป๊าดกุ้งตัวบักใหญ่ กุ้งปลาหมึก
ลูกศิษย์เอกเนาะ
นี่ครบลูกศิษย์เอก
พ่อ
<laughs> อิ๊วบอกมากก็ได้เนาะ
แฝดสามได้มื้อนี้แฝดสาม
คุณนะ
อย่าหัวเลยหนุ่ย
หัวตัวเนาะคือพ่อ
แฝดสาม
ครับ
อืมรอนะคะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ซิมซะก่อนนะคะรอพ่อกานต์ชัยมา
นะคะ ก็ชมไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
คือพ่อพยายามแล้วปอกปอกกุ้ง
ครับ
หั่นแซล